เจ้าชาย MBS ผนึกกำลังอียิปต์ส่งซิกเตือนอิสราเอลไม่หยุดยิงกาซาเจอทัพใหญ่อาหรับ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก ดูเหมือนว่าศึกใหญ่ตะวันออกกลางสอกเขาปะทุอีกไม่นาน เพราะอะไร ประโยคที่เหี้ยมโหดของรัฐมนตรีขวาจัดของอิสราเอลปล่อยสะพัดหน้าสื่อทุกช่องทางทั้งโซเชียลมีเดียนั้น เขาพูดว่าปล่อยให้พวกเขาตายด้วยความหิวโหยหรือไม่ก็ยอมแพ้ นี่เป็นคำพูดของสมอทริกและเบนโกวีต่อชาวปาเลสไตน์นะคะ เขาพูดกับแม่ทัพอิสราเอลว่าให้ปิดล้อม ให้ควบคุม แล้วก็ตัดน้ำตัดไฟ ตัดอาหารไม่ให้เข้าถึงกาซาซิตี้ นี่ได้กระตุ้นความโกรธเกรี้ยวในโลกอาหรับอย่างกว้างขวางทีเดียว มันซ้ำเติมกับนโยบายอหังการของเนทันยาฮู ที่ประกาศอย่างไม่กลัวใครว่าจะยึดหมดแผ่นดินอาหรับให้อยู่ภายใต้การควบคุมของอิสราเอล ล่าสุดนี้อียิปต์ออกแถลงการร่วม โดยคณะกรรมการติดตามผลและการปรึกษาหารือทางการเมือง ยืนยันความสำคัญของแนวทางแก้ปัญหาสองรัฐ ปฏิเสธอย่างเด็ดขาดต่อความพยายามทั้งหมดของอิสราเอลที่จะขับไล่ชาวปาเลสไตน์ออกจากฉนวนกาซา เวสต์แบงก์ และเยรูซาเล็มตะวันออก ไม่ว่าจะชั่วคราวหรือถาวร หรือการบังคับโดยสมัครใจหรือไม่ทั้งสองประเทศ คือทั้งสองประเทศปฏิเสธแนวทางทั้งหมดของอิสราเอลแบบเข้มแข็งด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่อียิปต์จ่อทหารชายแดนแล้วตรึงกำลังแล้ว วันนี้ผู้นำอียิปต์พบเจ้าชาย MBS ผู้นำโดยพฤตินัยของซาอุดิอาระเบีย แถลงการนั้นแสดงการสนับสนุนแผนอาหรับอิสลาม และประชุมระดับรัฐมนตรีที่ไคโรจัดขึ้นเพื่อฟื้นฟูบูรณะฉนวนกาซาในระยะเริ่มต้น คือเขายืนยันว่ายังไงต้องมีรัฐปาเลสไตน์ ยังไงจะต้องหยุดยิง นี่คือเนื้อ หลังจากนั้นจะเป็นยังไงก็อยู่ที่การประสานงาน และดูเหมือนฮามาสจะรับได้ด้วย แต่อิสราเอลจะยึดลูกเดียว ที่สำคัญใช้วิธีโหดเหี้ยม ปิดล้อม ทำให้ทุกข์ทรมาน ผิดทั้งกฎหมายผิดทั้งศีลธรรม การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นที่กรุงริยาดนายบาสอับเดลตีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ผู้อพยพและชาวป่าต่างประเทศของอียิปต์นะคะ ร่วมกับเจ้าชายไฟซาเบนฟาฮานอัลซาอุด นี่ก็ตัวตึงของ ซาอุดีนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศซาอุดีอาระเบียเป็นประธาน เขาได้รับมอบหมายจากสันนิบาตอาหรับ และรวมทั้ง โอ ไอ ซี หรือองค์กรความร่วมมืออิสลามด้วยซึ่งประชุมร่วมกัน ติดตามการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์ การผลักดันการช่วยเหลือทางมนุษยธรรม จัดขึ้นเพื่อประณาม แม้ว่าไม่ประณามโดยตรง แต่การยืนยันหลักการนี้ยังต้องอยู่ นั่นก็คือสวนมติของอิสราเอลนั่นเองหารือถึงความเสริมสร้างความสัมพันธวิภาคี เห็นพ้องร่วมกันจะจัดตั้งสภาประสานงานสูงสุดอียิปต์ซาอุดีอาระเบีย เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือในหลายสาขาของสองประเทศ เน้นย้ำการต่อยอด ข้อตกลงว่าด้วยการส่งเสริมและการคุ้มครองร่วมกัน เสริมสร้างด้านความมั่นคงและการลงทุนอย่างครอบคลุม ภาษาทางการก็คงเป็นภาษาการทูต แต่มีหรือประเทศยักษ์ใหญ่สองแห่งนี้ในโลกอาหรับจะมาเจอกันเล่นๆแค่เพื่อการลงทุนทางเศรษฐกิจ การหารือครอบคลุมประเด็นระดับภูมิภาคและระหว่างประเทศอื่นๆ รวมถึงความพยายามในการหยุดยั้งการรุกรานของอิสราเอลต่อฉนวนกาซา ทั้งสองฝ่ายยืนยันการสนับสนุนรัฐบาลเยเมนที่ชอบธรรมและรับรองความมั่นคงในการเดินเรือในทะเลแดง ก็คือจุดยืนชัดเจนประกาศว่าสนับสนุนเยเมน การต่อสู้การรุกรานของสหรัฐไม่ได้กระทำต่อเฉพาะฮูตี แต่มันกระทำต่อชาวเยเมน ทั้งอียิปต์และซาอุดิอาระเบียยืนยัน รับรองรัฐบาลเยเมน นั่นก็คือรัฐบาลชุดนี้ ซึ่งแน่นอนกลุ่มอันซารุลลอฮ์นั้นมีอิทธิพลแต่คือรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ว่าสหรัฐจะพยายามบอกว่าตัวเองโจมตีฮูตีและเรียกแต่กบฏฮูตี แต่ที่กำลังรบอยู่นะรบกับกองทัพเยเมนค่ะ ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องถึงความสำคัญในการยุติความขัดแย้งอย่างถาวรในหลายจุดว่าไฟทั่วตะวันออกกลาง ที่จริงมีการคุยกัน ทั้งเรื่องเยเมน เรื่องซูดาน เรื่องลิเบีย เรื่องซีเรีย แต่ว่าโฟกัสใหญ่มันคือทำยังไงจะยุติการรุกรานฉนวนกาซา นี่ซึ่งเป็นเรื่องที่อิสราเอลสถานนะคะ อเมริกาก็รู้สึกวิตกไม่น้อย ในวันเดียวกันนี้เอง ประธานาธิบดีอับเดลฟาตาอัลซีซีแห่งอียิปต์ส่งเข้าเฝ้ามกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบีย และนายกรัฐมนตรีโมฮัมเหม็ดเบนซาลมาน ณ เมืองนีออม ประเทศซาอุดิอาระเบีย เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา คือผู้ปฏิบัติงานออกแถลงการร่วมแล้วนะคะ คัดค้านอิสราเอล อันนี้ผู้ใหญ่ของสองประเทศคุยกันเองมกุฎราชกุมาร MBS ส่งต้อนรับการเยือนซาอุดีอาระเบียของประธานาธิบดีซีซี อัลซีซีนี่ไม่ค่อยออกไปที่ไหนนะ นี่เป็นครั้งสำคัญที่บิ๊กเจอบิ๊ก บิ๊กอาหรับนะคะ พร้อมแสดงความซาบซึ้งในความสัมพันธ์ชั้นพี่น้องที่แน่นแฟ้นระหว่างซาอุดิอาระเบียและอียิปต์ พระองค์ทรงเน้นย้ำความมุ่งมั่นของซาอุดิอาระเบียในการเสริมสร้างความร่วมมือทวิภาคีทุกด้านกับอียิปต์ตอบสนองผลประโยชน์ของสองประเทศและตอบสนองผลประโยชน์และความปรารถนาของประชาชน วันนี้ประชาชนของทั้งสองประเทศเรียกร้องให้ช่วยกาซา นิ่งเฉยไม่ได้ค่ะ ร้อนเก้าอี้ร้อนทุกประเทศ การประชุมครั้งนี้ได้หารือกันอย่างลึกซึ้งในประเด็นความร่วมมือทวิภาคีหลายประเด็นระหว่างสองประเทศ โดยเน้นย้ำความสำคัญการส่งเสริมการลงทุนร่วม การเร่งรัดจัดตั้งสภาประสานงานสูงสุด อียิปต์ ซาอุดิอาระเบีย ในสถานการณ์เฉพาะหน้า เป็นกรอบการทำงานที่ครอบคลุมสำหรับพัฒนาการความสัมพันธ์ทุกระดับ แน่นอนไม่บอกหรอกในทางทหารน่ะ แต่ action น่ะมันสอกเขาชัดเจนมาก ผู้นำทั้งสองประเทศเห็นพ้องกัน จะเพิ่มเติมการบูรณาการอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศ การพัฒนาอุตสาหกรรมเทคโนโลยีท้องถิ่น การขนส่ง พลังงาน และพลังงานหมุนเวียน และการพัฒนาเมือง ประธานาธิบดีซีซีและมกุฎราชกุมารซาอุดิอาระเบีย MBS นี่เป็นชื่อทางการนะคะ แต่ status นั้นเท่าเทียมกัน ได้หารือเกี่ยวกับพัฒนาการประเด็นระดับภูมิภาค ระหว่างประเทศที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกัน ที่สำคัญคือสถานการณ์ในฉนวนกาซา ทบทวนความพยายามของอียิปต์ในการผลักดันการหยุดยิง แต่ได้รับการปฏิเสธจากอิสราเอล ประสานงานกับหลายฝ่าย ประธานาธิบดีซีซียังยืนยันการสนับสนุนของอียิปต์ต่อการริเริ่มของซาอุดิอาระเบียประเด็นปาเลสไตน์ เรื่องการประชุมทางออกสองรัฐ ยืนยันว่ายังไงต้องมีรัฐปาเลสไตน์ จะทำอย่างไร ไม่มีรายละเอียดนะคะ ไม่บอกหรอก แต่เคลื่อนไหว อย่างน้อยในทางการเมืองนั้นแน่ชัดแล้วว่าต่อต้านอิสราเอล ได้เน้นย้ำความจำเป็นเร่งรัดส่งมอบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไปฉนวนกาซา ปล่อยตัวประกันและนักโทษ ปฏิบัติโดยปฏิเสธความพยายามขับไล่ชาวปาเลสไตน์จากดินแดน ปฏิเสธอิสราเอลยึดครองฉนวนกาซาเต็มรูปแบบ พวกเขาเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการหยุดยั้งการปฏิบัติการอิสราเอลต่อชาวปาเลสไตน์และเวสต์แบงก์ล่าสุดอย่างเร่งด่วน ก็ต้องมาตามกันดูนะคะ รูปธรรมนะจัดการอย่างไร จะเป็นเหมือนที่ประธานาธิบดีไอร์แลนด์เสนอไหม ให้ส่งกำลังทหารเข้า ยับยั้งการรุกรานอิสราเอลในทันที ไอร์แลนด์พูดแบบเปิดเผยนะคะ ทุบโต๊ะเปรี้ยงเมื่อวานนี้เอง ดูซิอาหรับจะทำอย่างไร และนี่คือความเคลื่อนไหวสำคัญ ส่งสัญญาณเตือนอิสราเอลอย่างชัดเจนว่านอกจากฐานอียิปต์ สี่หมื่น นายที่ตรึงชายแดนอิสราเอลอยู่เวลานี้ กองทัพอาหรับอย่างซาอุดิอาระเบียวันนี้ผนึกกำลังกับอียิปต์แน่นอนแล้ว พร้อมสั่งสอนใครที่คิดจะทำลายแนวทางสองรัฐ หรือลบปาเลสไตน์จากโลก และประโยคโหดของผู้นำอิสราเอลนั้นเป็นแรงกระตุ้นสำคัญ นอกจากการประกาศเป้าหมายยึดแผ่นดินเพื่อนบ้านอาหรับไม่เลือกหน้าของเนทันยาฮู อียิปต์พบผู้นำสันนิบาตอาหรับ แสดงท่าทีชัดเจนนะคะ คือต่อต้านอิสราเอล อิหร่านก็เรียกร้องประชุมองค์กรรวมโลกอิสลามด้วย จุดยืนนั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน ระหว่าง โอ ไอ ซี หรือองค์กรรวมโลกอิสลามกับสันนิบาตอาหรับ อิสราเอลเจองานใหญ่แน่ เพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าตุรกีก็เหลืออดเหลือทนกับเนทันยาฮูเต็มทีแล้ว เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยได้มีโอกาสทำงานรับใช้ประเทศชาติอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาสนับสนุนงานของเราบริจาคตรงเข้าบัญชี สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี สามศูนย์สอง สองเก้าแปด เก้าแปดสี่แปด ค่ะ ขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูง มาณโอกาสนี้ค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม
ห้าสิบเจ็ด ประเทศโลกมุสลิมผนึกกำลังประกาศต้านอิสราเอลยึดกาซาไม่หยุดเจอมาตรการทางทหาร วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร Flash Big War การประชุมฉุกเฉินขององค์กรมุสลิมโลกหรือ โอ ไอ ซี จบลงแล้วนะคะ ได้ออกแถลงการประณามการรุกรานของอิสราเอลที่จะยึดครองฉนวนกาซาและต้องการขับไล่ปาเลสไตน์ ถือว่าอิสราเอลคือผู้ก่อเหตุล้างเผ่าพันธุ์ และใช้ความอดอยากเป็นอาวุธ ผิดทั้งกฎหมาย ผิดทั้งศีลธรรม เรียกร้องให้หยุดยิงทันที ให้คุ้มครองนักข่าว จัดการให้ปาเลสไตน์เป็นรัฐอิสระโดยสมบูรณ์บนพรมแดนปี สองพัน ห้าร้อยสิบ ตามมติสหประชาชาติ นอกจากนั้นเรียกร้องให้ระงับสมาชิกภาพของอิสราเอลในสหประชาชาติทันที เนื้อหาการประชุมนี้เข้มข้นนะคะ แม้ว่าแถลงการจะดูเหมือนแค่ประณามหรือแค่เรียกร้อง แต่ในการประชุมบางกลุ่มประเทศ ตกลงกันมีการประสานงานที่เป็นรูปธรรม เพื่อบีบอิสราเอลให้หยุดยิงให้ได้ มาตรการทางทหารถือเป็นขั้นสูงสุด หากอิสราเอลยังสังหารหมู่ไม่เลิก และไม่ยอมหยุดยิง คณะมนตรี รัฐมนตรีต่างประเทศขององค์กรความร่วมมืออิสลาม ประชุมสมัยวิสามัญครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ณ เมืองเจดา ตามข้อเรียกร้องของปาเลสไตน์ตุรกีและอิหร่าน ยืนยันถึงความสำคัญของประเด็นปาเลสไตน์ต่อโลกอิสลาม และยืนยันสนับสนุนอย่างไม่ลดละต่อสิทธิที่ไม่อาจโอนให้ใครได้ของชาวปาเลสไตน์อีกครั้งอย่างหนักแน่น แถลงการณ์ของกลุ่มระบุว่าเจตนาของอิสราเอลเป็นการยกระดับสถานการณ์ที่อันตราย และเป็นความพยายามอย่างโจ่งแจ้ง จะฝังรากลึกของการยึดครองที่ผิดกฎหมาย ผ่านการใช้กำลัง และการจัดการด้านประชากรฝ่ายเดียวตามอำเภอใจ โอ ไอ ซี ปฏิเสธอย่างหนักแน่น ต่อถ้อยแถลงของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูแห่งอิสราเอลเกี่ยวกับแผนการสร้างอิสราเอลที่ยิ่งใหญ่ ระบุว่าเป็นคำพูดที่ไร้ความรับผิดชอบและหยิ่งยโส สะท้อนถึงการขยายการใช้ถ้อยคำรุนแรง การยุยง และการรุกรานต่ออำนาจอธิปไตยของรัฐต่างๆในตะวันออกกลาง รัฐมนตรีเรียกร้องให้อิสราเอลเปิดช่องทางการข้ามพรมแดนทั้งหมดทันที โดยไม่มีเงื่อนไข เพื่อให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสามารถเข้าไปอย่างสะดวกและในปริมาณที่เพียงพอ แถลงการประณามความดื้อรั้นอย่างต่อเนื่องของอิสราเอล และการปฏิเสธการตอบสนอง ความพยายามไกล่เกลี่ยระดับภูมิภาคที่ทำมาอย่างต่อเนื่อง มุ่งเป้าไปที่การหยุดยิงแต่ปฏิเสธตลอด เรียกร้องให้มหาอำนาจในโลกนี้เพิ่มแรงกดดัน บีบอิสราเอลหยุดยั้งการรุกราน นั่นคือแถลงการเป็นทางการ มากกว่านี้ก็คงหวังยาก แต่ในการปฏิบัติก็ต้องจับตาดูนะคะ ในงานนี้รัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่าน อารักชีได้เข้าพบกับเจ้าชาย MBS ก่อนหน้านี้ผู้นำอียิปต์ก็มาพบเจ้าชาย MBS เช่นกัน ก่อนเข้าห้องประชุม แท็กทีมจับมือกันระหว่างรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศของอิหร่านนะคะ กับรัฐมนตรีต่างประเทศของอียิปต์หารือกันและยืนยันให้สัมภาษณ์สื่อต่อต้าน ขัดขวางอิสราเอลยึดกาซาทั้งหมด สามเสาหลักสำคัญแห่งโลกอาหรับนะคะ พบกันที่ริยาดครั้งนี้ไม่ธรรมดาหรอก ซาอุดี อิหร่าน อียิปต์ หารือกันคงไม่ใช่เรื่องมโนสาเร่แน่ ปัญหาวิกฤตกาซาที่กำลังดำเนินอยู่ เป็นหัวใจหัวข้อสำคัญในการพูดคุยครั้งนี้ งานนี้หากอิสราเอลยังดื้อดึง มีโอกาสได้เจอทัพใหญ่อาหรับ อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม
อาหรับระอุ อียิปต์ซาอุดิอาระเบีย นำทัพ สามสิบ ประเทศ ซ้อมรบกว่าหมื่น ขู่อิสราเอลยึดกาซา เจอกัน วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash Big War อาหรับระอุเดือดแล้วนะคะ เมื่อซาอุดิอาระเบียแท็กทีมอียิปต์สำแดงพลัง จัดซ้อมรบใหญ่ Bright Star สองพันยี่สิบห้า ซึ่งตอนนี้กองทัพอียิปต์เป็นเจ้าภาพนะคะ พื้นที่ซ้อมก็คืออาหรับก็คือชายแดนอียิปต์และทะเลแดงด้วย มีกองกำลังจากประเทศพันธมิตรกว่า สามสิบ ประเทศเข้าร่วม มาดูกันนะคะ สถานการณ์เป็นอย่างไร พลตรีอเดลบินโมฮัมหมัดอัลบาลาวี เขาเป็นหัวหน้าสำนักงานฝึกอบรมและพัฒนาการกำลังทหารของซาอุดิอาระเบีย ให้สัมภาษณ์สื่อนะคะ ว่าการเข้าร่วมการฝึกซ้อมของกองทัพซาอุดิอาระเบียครั้งนี้ อยู่ในแผนการฝึกสำหรับ ช่วงปี เขาบอกว่าการฝึกซ้อมนี้ตอบสนองต่อปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งสี่สี่หก ถึง หนึ่งสี่สี่เจ็ด เป็นการเอ่อเรียกปฏิทินของอาหรับเขานะคะ เขาบอกว่ารวมถึงการฝึกซ้อมร่วม ฝึกซ้อมผสมทั้งภายในและภายนอกราชอาณาจักร ครั้งนี้อียิปต์เป็นเจ้าภาพ ก็คือที่ซาอุดีภายในก็ฝึกซ้อมของตัวเอง ส่งกองกำลังทหารกลุ่มใหญ่มาร่วมกับอียิปต์ภายนอกประเทศด้วย วัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความสามารถในการทำงานร่วมกัน การปฏิบัติงาน รับรองถึงการบูรณาการกำลังพลร่วมแบบนานาชาติ สามสิบ ประเทศเชียวนะคะ และยกระดับความพร้อมรบของกองกำลัง กองทัพซาอุดีอาระเบียนั้นกำลังเข้าร่วมการฝึกซ้อมครั้งใหญ่ เอาทางกองทัพหลักมาเลยนะคะที่นี่มีทั้งกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ กองกำลังป้องกันภัยทางอากาศ เข้าร่วมแบบทีมใหญ่เลย การฝึกซ้อมรบ Bright Star นี้เป็นหนึ่งในการฝึกซ้อมรบแบบนานาชาติ ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคก็ว่าได้ ก่อนหน้านี้อิหร่านจัดจัดกับจีนกับรัสเซียก็สามประเทศไม่ใหญ่เท่านี้ แต่แน่นแก่นนะคะ ตอนนี้ของซาอุดีกับอียิปต์เนี่ยโชว์พาวจริงๆ มีประเทศและองค์กรเข้าร่วมมากมายเลย มาดูกันมีใครมาบ้าง Exercise Bright Star สองพันยี่สิบห้า นี้จัดโดยอียิปต์เป็นเจ้าภาพร่วมกับซาอุดิอาระเบีย มีประเทศอื่นๆเข้าร่วมนะคะ แบ่งสอง สองทีมใหญ่ ทีมหลักคือ Active Participants ก็คือคนที่เข้าร่วมซ้อมรบจริงๆ ส่งทหารเข้ามาแบบเต็มที่กับกลุ่มที่มาร่วมแบบสังเกตการณ์เป็น Observer นะคะ ประเทศที่เข้าร่วมในฐานะ Active Participant เนี่ยมี สิบสี่ ประเทศ ส่งทหารเข้าร่วมเนี่ย แปดพัน กว่านาย อียิปต์เป็นเจ้าภาพนะคะ ซาอุดิเป็นหลัก จอร์แดนรองลงมา แล้วก็กาตาร์ อิรัก เยเมน สหรัฐอังกฤษ อินเดีย อิตาลี ไซปรัส กรีซ ก็มา คีร์กิสถานนี่จากเอเชียกลาง และแอฟริกาใต้ก็มา คือ Global South เนี่ยก็มากันค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ส่วนใหญ่เป็น ผู้สังเกตการณ์หลัก คีร์กีซกับแอฟริกาใต้เนี่ยเข้าร่วม ส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มที่เหนียวแน่นกับซาอุดิอาระเบียหรือสันนิบาตอาหรับ ทีนี้มาดูผู้เข้าร่วมในฐานะสังเกตการณ์ ส่วนใหญ่จะส่งมาประเทศละระดับ สิบ หรือบางคนคนสองคน เพราะมาสังเกตการณ์นะคะ มีอยู่ ยี่สิบแปด ประเทศ สื่อบางฉบับบอก สามสิบ ประเทศ รวมแล้วทั้งหมดเนี่ย สี่สิบ กว่าประเทศ แต่ผู้สังเกตการณ์มาไม่เยอะ หลักจะเป็นอียิปต์กับซาอุดีจอร์แดน เอ่อ ยี่สิบแปด ประเทศมีใครบ้าง จากสันนิบาตอาหรับมี สาม ประเทศนะคะ อันนี้ลูกพี่มาลูกน้องก็ต้องมาด้วย บาห์เรน โอมาน คูเวต แต่สังเกตการณ์ จากยุโรปมี แปด ประเทศค่ะ หลักๆก็คือเยอรมัน ฝรั่งเศส โปรตุเกส สวิส ฮังการี โปแลนด์ สเปน อาร์เจนตินา แปด ประเทศนะคะ จากฝั่งยุโรป เอเชีย เจ็ด ประเทศ ปากีก็มา ออสเตรเลีย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ เวียดนาม นี่จากเอเชียนะคะ เจ็ด ประเทศด้วยกัน แอฟริกามากันตึม สิบ ประเทศเลย มีกานา อูกันดา ตุนิเซีย เบอร์กินาฟาโซก็มา เคนยา มาลาวี จิบูติ จิบูตินี่มีฐานทัพของสามมหาอำนาจเลยนะคะ ทั้งของสหรัฐ ทั้งของจีน แล้วก็ทั้งของอาหรับ มีจิบูติ มีมอริเตเนีย ไนจีเรีย รวันดา อันนี้อยู่ในกลุ่มแอฟริกาหมด ปรากฏการณ์ครั้งนี้มันเกิดจากอะไร มันเกิดเพราะประการแรก สงครามในกาซาเนี่ยยืดเยื้อมาจะสามปีแล้วนะคะ ประเทศอาหรับหลายประเทศ โดยเฉพาะอียิปต์ ซาอุดิอาระเบียและกาตาร์ มีท่าทีไม่พอใจอิสราเอลหนักมาก วิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ในขณะที่สื่ออิสราเอลสื่อสหรัฐบอกว่า ซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีแนวโน้มจะมาจับมือคืนดี กับอิสราเอลในโปรเจกต์อับราฮัม แต่ความเป็นจริงเนี่ยล่าสุดเนี่ยสับแหลกสับแหลกอิสราเอลไม่พอใจและโกรธมากที่อิสราเอลใช้กำลังทหารนะคะใช้กำลังทหารอย่างรุนแรงในการกวาดล้างชาวปาเลสไตน์ ประกาศจะยึดกาซาไม่ยอมเจรจามิหนำซ้ำยังอ่างกาประกาศจะยึดแผ่นดินเพื่อนบ้านอาหรับไม่สนใจใครถือว่าสหรัฐหนุนหลังเขาประกาศแผน The Greater Israel ก็คือจะเอาตัวเองนั้นเป็นใหญ่คุมตะวันออกกลางถือว่าอเมริกาหนุนหลังว่างั้นสร้างความไม่พอใจกับอาหรับยักษ์ทั้งปวงโดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียประการที่สองเป็นการแสดงพลังของชาติอาหรับและโลกมุสลิม ทั้งในตะวันออกกลางและภูมิภาคอื่นเขาเพิ่งมีมตินะคะสันนิบาตอาหรับมีมติต่อต้านอิสราเอลโลกมุสลิมก็คือ โอ ไอ ซี องค์กรร่วมอิสลามก็เพิ่งประกาศเสนอให้ ยู เอ็น ขับไล่อิสราเอลออกจากสมาชิกสหประชาชาติเสนอว่าหากไม่หยุดจะมีมาตรการทางทหารตอนนี้ซาอุกับอียิปต์โชว์พาวให้รู้เลยเนื่องจากว่าซาอุดีอาระเบียกาตาร์อิรักเยเมนจอร์แดนทั้งหมดนี้ล้วนเป็นประเทศที่ไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิสราเอลนะคะและยื่นคำขาดว่าถ้าไม่ตั้งปาเลสไตน์ไม่ต้องมาพูดกันเรื่องกลับมาฟื้นความสัมพันธ์ ตึงเครียดมาค่อนปีละปีที่แล้วยังพอลุ้มอล่วยปีนี้ไม่ไหว ขัดแย้งหนักการทำแบบนี้คือการแสดงพลังร่วมกันนะว่าจะเจอทัพอาหรับอะ อาหรับอะไรนี่แค่เบื้องต้นมาสามสิบประเทศนะคะหมื่นกว่าคนกลุ่มประเทศเหล่านี้ล้วนไม่พอใจนโยบายของอิสราเอลทั้งต่อปาเลสไตน์และต่อภูมิภาคตะวันออกกลางและเมื่ออิสราเอลท้าทายหนักกลุ่มอาหรับก็โชว์พาวให้เห็นประการที่สามนี่คือการโดดเดี่ยวอิสราเอลอย่างเป็นทางการ เพราะกันออกจากการฝึกซ้อมค่ะปกติแล้วอิสราเอลเนี่ยสีปึกสหรัฐใช่ไหม งานนี้สหรัฐมาด้วยแต่นี่คือไม่ให้ร่วมค่ะส่งสัญญาณเตือนอิสราเอลชัดเจนว่าอย่าล้ำเส้นแดงของอาหรับแม้อิสราเอลจะมีความร่วมมือทางการทหารการเงินกับอเมริกาอย่างลึกซึ้งนะ The Greater Israel ก็ไม่ต่างจาก The Great America หรือ America First เท่าไหร่นะแต่งานนี้ไม่มีส่วนร่วมใดๆเลย Bright Star สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้อียิปต์ซาอุดีเป็นเต้ยอิสราเอลถูกกันส่งสัญญาณต่ออิสราเอลโดยตรง คือจุดยืนทางการเมืองของโลกอาหรับชัดเจนว่าคัดค้าน นโยบายอิสราเอลที่จะยึดกาซาแบบเบ็ดเสร็จ ต่อต้านการขับไล่ชาวปาเลสไตน์จากแผ่นดินตัวเองไปประเทศอื่น และก็คัดค้านที่ประกาศทำลายแผนตั้งปาเลสไตน์พูดง่ายๆเหยียบโปรเจกต์นโยบายสองรัฐของซาอุดีอาหรับหรือแม้แต่รัสเซียหรือจีนก็คือแสดงพลังนะยังดื้ออีกจะเจออะไรบ้างการเคลื่อนไหวครั้งนี้ส่งสัญญาณโดยตรงต่ออิสราเอล ว่าถึงแม้ประเทศเหล่านี้จะเป็นพันธมิตรกับสหรัฐแต่ก็สุดจะทนกับจุดยืนและพฤติกรรมบ้าบินระห่ำดิบเถื่อนของอิสราเอลที่ประกาศชัด ว่าจะมาเป็นนายของตะวันออกกลางด้วยแผนสร้างอิสราเอลที่ยิ่งใหญ่จะทำลายกาซาทั้งในแง่ประชาชาติปาเลสไตน์ด้วยศึกล้างเผ่าพันธุ์อย่างโหดเหี้ยมและโจ่งแจ้งอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนทั้งยังจะกลบฝังนโยบายสองรัฐของโลกสวยทั้งหลายคือตอนนี้นานาชาติชูต้องมีสองรัฐแต่มันอยู่กันยังไงสังหารกันขนาดนี้เข้าไปแล้ว ลบปาเลสไตน์ออกจากแผนที่พูดชัดเจน รัฐมนตรีสงครามของอิสราเอลนะคะ พูดง่ายๆก็คืออิสราเอลประกาศจะมาเป็นเจ้าอาณานิคมใหม่ภายใต้ร่มธงสหรัฐใช่หรือไม่ ไม่สนใจอาหรับหรือโลกมุสลิมไม่แคร์ การเคลื่อนไหวทางทหารครั้งใหญ่นี้ บอกนัยสำคัญว่าอิสราเอลล้ำเส้นเมื่อไหร่จะต้องเจอกับทัพใหญ่อาหรับแน่ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แนวร่วมต่อต้านสายชีอะห์ของอิหร่านแต่ ก็พร้อมบทขยี้อิสราเอลหากยังดื้อแพ่ง ไม่ยอมรับแผนประนีประนอมของอาหรับที่ซาอุดิอาระเบียเป็นแกนนำอีกแง่หนึ่งนะคะเป็นการแสดงพลังโชว์พาวไปในตัวต่อพันธมิตรที่ช่วงนี้เนี่ย สายแข็งของอาหรับเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์สันนิบาตอาหรับมาก ที่นำโดยซาอุนั่นแหละ บอกว่า ทำเป็นหลับตาข้างเดียวให้ยิวสังหารหมู่ปาเลสไตน์อะไรเหล่านี้เขาบอกว่าฝั่งอาหรับใหญ่เนี่ยไม่ทำอะไรเลยนอกจากสงครามน้ำลาย
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม